สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ 085 157 7465 085 120 3087 นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการครับกับเรื่องราววันนี้เราก็จะพูดคุยนะฮะกับท่านทูตนะฮะท่านเอกอัครราชทูตพจน์อินทุวงศ์นะครับซึ่งท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของการเป็นนักบริหารในสายการทูตนะครับแน่นอนครับแนวทางแนวคิดต่างๆที่ในส่วนของท่านทูตเองนะครับที่ ยึดแล้วก็นำมาใช้กับการบริหารราชการในช่วงที่ท่านทำงานอยู่หลายๆประเทศเลยทีเดียวสิ่งที่ได้รับจากแนวทางจาก สายพระเนตรของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับที่ยาวไกลแล้วก็ให้แนวคิดต่างๆไว้กับ ข้าทาสบริวารต่างๆเยอะแยะเลยอย่างนี้ท่านมีแนวความคิดอย่างไรกับแนวคิดต่างๆที่จะพัฒนาแนวทางของท่านไปสู่การเจริญสัมพันธ์ทางการทูตครับผม
คืออย่างนี้อย่างที่ พี่ เล่าให้เธอฟังนะ
ครับ
ท่านรัชตะ คือ ในหลวงหรือพระเจ้าอยู่หัวของ
ครับ
ไทยเราเนี่ยทุกพระองค์เราสามารถกล่าวได้ว่าพระองค์ท่านมีสายพระเนตรยาวไกล
อืม ครับ ครับ
อย่างการเสด็จประพาส ต่างประเทศเนี่ยนะ สมัยโน้นเนี่ย100 ปีเนี่ยนะสมัยโดยเฉพาะสมัย สมเด็จพระปิยมหาราชของพวกเราเนี่ยแหละ
รัชกาลที่ 5 ปิยมหาราช ครับ ครับ
การที่ จะเดินทางไปต่างประเทศนี่
อืม ลำบากมากครับ
แหมคงไม่ใช่สะดวกนักหรอก
ฮะ
เอาอย่างยกตัวอย่างสมัยนี้เนี่ยสมมุติว่า
ครับ อืม
เธอจะ นั่งเครื่องบินไปกรุงมอสโกเนี่ยเธอนั่งเครื่องบินไปกี่สิบชั่วโมงอ่ะ
ครับ ฮะ
เธอยังเหนื่อยเลย
ครับแค่นั่งไปเฉยๆนะครับครับ
แล้ว คราวนี้พระองค์ท่านเนี่ย จะต้องเสด็จอย่างไรอ่ะ
ครับ
ไปทางเรือ
อืม
แล้วไปทางรถไฟไปแหม ต้องมี
ฮะ
พระอุตสาหะวิริยะอย่างสูงนะ
อย่างมากครับผม
นั่นคือการเปิดประตูไปสู่ ประเทศที่เป็นมหาอำนาจ
อืม
และก็มาเป็นมหามิตรของเรา
ครับ
คือรัสเซีย
ครับ
สมัยนั้นก็พระเจ้าซาร์นิโคลัสซึ่งเราเห็นกันได้ชัดๆนี่ที่พระองค์ท่านเสด็จไปที่นั่น
ครับ ครับ อืม
ได้ประโยชน์อย่างไร
ครับ
มีรูปประวัติศาสตร์เดี๋ยวรูปประวัติศาสตร์นะ
มีฮะมีฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพนะฮะภาพประวัติศาสตร์นะครับ
รูปประวัติศาสตร์อันนี้เนี่ย เป็นรูปที่ทรงฉาย สองพระองค์ประทับนั่งอยู่
ครับ
ที่กรุงมอสโกพระเจ้าซาร์นิโคลัส
อืม ครับ
กับสมเด็จพระปิยมหาราชของเรา
ครับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
ประวัติศาสตร์เลยคราวนี้คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ว่าอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ยังไง
แล้วก็มี ครับผม ครับ ครับ
อันนี้ท่านผู้ใหญ่ในกระทรวงการต่างประเทศก็เล่าให้พี่ฟัง
ครับ
นะ คือสมัยนั้นเนี่ยเราหนีไม่พ้นอ่ะ ของการที่เราโดนในประเทศที่ใหญ่กว่า
ครับตอนนั้นก็
อำนาจมากกว่า
ตอนนั้นน่าจะเป็นอังกฤษกับฝรั่งเศส
เอาเธอพูดอังกฤษกับฝรั่งเศสก็ให้มันชัดไปเลยนะ
ครับ <laughs>
ก็เอา
เพราะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะฮะ
นะ ประวัติศาสตร์ว่างั้นนะ
ครับผม
เขาก็พยายามเหลือเกินที่จะ
ครับ
เอาประเทศเราให้ได้เป็นเมืองขึ้นให้ได้
ครับ อืม
ข่าวก็แต่ ข่าวก็ ไปถึง
ครับพระเจ้า
พระเจ้าซาร์นิโคลัส
ซาร์นิโคลัส
พระองค์ท่านก็เอารูปเนี้ย
ครับ
นะ ลงหนังสือพิมพ์
ครับ
ในยุโรป
โดยเฉพาะที่ฝรั่งเศส
ก็ทั้งยุโรปแหละ
ครับ
นะ แล้วท่านก็บอกว่าสยามนี่เป็นมหามิตร
ครับ
ของรัสเซียนะ
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับ
อันนี้
ครับ
นะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ คนไทยทุกคนควรจะรู้
ครับ
นี่คือ อัจฉริยภาพของ
พระองค์ท่าน
พระองค์ท่านของสมเด็จพระปิยมหาราชของเราถ้าเผื่อไม่มีรูปนี้
ครับ ครับ
อาจจะเสร็จไปแล้วนะ
อืม อืมนะฮะ
ตอนนี้พอไปอย่างนี้ปุ๊บ
คล้ายๆกับเป็น ครับ
สองประเทศนั้นก็เพราะตอนนั้นรัสเซียใหญ่มาก
ครับ
เป็นมหาอำนาจใหญ่
ครับ
ก็เกรงไงเขาก็เกรงอำนาจกันอยู่
ครับ ครับ
เนี่ยก็หลุดคือเรียกว่าได้ก็
อ่า ก็ <laughs> เพราะช่วงนั้นเนี่ยทางอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยรุกรานเราค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็ต้องพูดตรงๆนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็มองแล้วเนี่ยว่าการทูตเป็นเรื่องสำคัญ
ยัง เอา อ่า
นะฮะโดยเฉพาะมุ่งไปที่ยุโรปตอนนั้นก็มีรัสเซีย
อ่า
กับเยอรมัน
เยอรมัน
นะครับแล้วยังไงฮะแล้วแนวทางหลังจากที่ภาพนี้ได้ไปปรากฏตามสื่อของประเทศยุโรปโดยกว้างแล้วเนี่ยทั้งสองประเทศก็เริ่มจะเกรงใจเราบ้างอยู่พอสมควร
เยอรมันเป็นไง เขาก็คงต้องเกรงใจเขาไม่ได้เกรงใจแล้วเขาก็เกรงใจรัสเซียนะ <laughs> เพราะเป็นมหามิตรเนี่ยนะ
ครับผมนะฮะแล้วแนวทางต่างๆนะฮะท่านฮะในเรื่องของการเจริญสัมพันธ์ทางการทูตโดย นำแผนพัฒนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางการทหารทางการ คมนาคม
อ่า
นะฮะโดยเฉพาะทางด้านการศึกษาฮะคุณผู้ชมครับนี่คือการพัฒนาทางด้านการศึกษาก็คือเอาแบบฝรั่ง
อ่า
เข้ามาสู่ครับผม
นั่นแหละอันนี้แหละนะ
ครับ
เป็นเรื่องที่นี่คือ สายพระเนตรอันยาวไกลของพระมหากษัตริย์ไทยอีกเหมือนกัน
อืม ครับ
พระองค์ท่านก็ส่ง ราชตระกูล
ครับ
แล้วก็นักเรียนแม้แต่กระทั่งนักเรียนไทยที่เก่งๆก็ส่งไปเรียนเมืองนอก
ครับ อืม
เอาเรียกว่าเมืองนอกแล้วกัน
ครับ
นะ การที่ไปเรียนมาจากเขาก็ไปเรียนที่เมืองนอกทำให้เรารู้ว่าเขาเป็นยังไง
เขาคิดอย่างไร
เขาเป็นยังไงคิดยังไงทำอะไร
ครับ อืม
ในขณะเดียวกัน ก็มีคนดีๆเขาก็มีนะเขาก็มาช่วยรับราชการ
ครับครับ <chuckles> ครับ
กับพวกเราจนได้
ครับ ได้ดิบได้ดีก็เยอะ
เป็นได้ดิบได้ดีก็มีอย่างเนี้ยพระยากัลยาณไมตรีอะไรอะไรเนี่ย
ครับ อา ก็เป็นต้นตระกูลหลายๆต้นตระกูลในเมืองไทยตอนนี้อะฮะ
ก็ เขาก็มาช่วย
ครับ
พัฒนาประเทศให้ความรู้ให้อะไรต่ออะไรทั้งด้านการศึกษาอย่างที่ท่านรัชตะพูดเมื่อกี้เนี่ยนะ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทางด้าน การทหารทางด้านอะไรเนี่ย
ครับ
แม้แต่ทางถ้าเผื่อพี่จำไม่ผิดนะทางกองทัพเรือเนี่ย
ครับ
ก็ได้ฝรั่งรู้สึกจากเดนมาร์กเนี่ยมาช่วยพัฒนากองทัพเรือ
ครับ ครับ อืม ครับ
ตอนแรกๆสมัยแรกๆนะ
อืม ครับสมัยท่านเจ้ากรมอะนะฮะ
ไม่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะแต่
เจ้ากรมกรมหลวง
อ่าน
ชุมพร
ก็คง
เขตอุดมศักดิ์ครับผม
ในสมัยนั้นนะ
ครับผม
ก็ คราวนี้ถ้าเผื่อเรามอง
ครับ
ออกไปอีกเนี่ย
อืม
การที่ประมุขของประเทศ
ครับ
ไทย หรือตอนนั้นเป็นสยามดิ
ครับประเทศสยามฮะใช่ฮะ
นะเป็นสยามนะ เสด็จประพาสไปเยือนประเทศในยุโรป
โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจด้วย
มหาอำนาจแล้วแต่ไม่ใช่มหาอำนาจอย่างเดียว
ครับผม แต่น่าแปลกนะครับ
ไปประเทศอื่นก็ไป
ครับ
นะอย่างยกตัวอย่างนอร์เวย์เนี่ย
อืมซึ่ง
อย่างนอร์เวย์เนี่ยนะ
ครับผม อาทิตย์ ขึ้น
ท่านไป
กลางคืนเนี่ยนะฮะที่นั่น
ดูก็เรียกพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะแล้วก็
พระอาทิตย์เที่ยงคืน ครับผม
ซึ่งโอ้โหต้องมี
วิริยะอุตสาหะมาก
โอ้โหอย่างสูงเลย
ครับ ครับ
อันนี้พี่จะเล่าให้เธอฟังพี
ลำบากมากนะฮะคุณผู้ชม่
ไปอยู่ประจำการเป็นที่ปรึกษาสถานทูตอยู่ที่เดนมาร์กโคเปนเฮเกนก็มีโอกาสได้ไปเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
ที่ นอร์เวย์
ครับ
เชื่อไหมยังไม่มีความพยายามพอที่จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนเลย
คือเท่ากับว่ายังไม่ได้ไปดูนะฮะครับผม
ไม่เห็นเลย เราคิดที่ว่า100 กว่าปีของพระองค์ท่านน่ะจะเหนื่อยยากขนาดไหน
ครับผม ครับ อืม
แล้วก็พระองค์ท่านขึ้นไปแล้วหลักฐานที่ปรากฏคือ
ปประมาณ
ลายพระหัตถ์ผปร.
ครับ อ๋อ
อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้นะ
ครับอืมครับครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่คนไทยน่าจะต้องภูมิใจมาก
ภาคภูมิใจ รู้สึกว่าจะมีพิพิธภัณฑ์สร้างอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ
เข้าใจว่ามีนะอันนี้เอาถ้าเกิดเราคิดดู
นะครับนะครับครับผม ครับ
มีประมุขประเทศไหนไหม
อืม
ที่ ยอม ลำบากตรากตรำ
ทรงลำบากต่างๆครับ
และ ไปใช้ความพระอุตสาหะวิริยะขนาดนี้
ครับเพื่อพสกนิกรของท่าน
เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน
อืม ครับ
อย่างนี้
หลายๆด้านนะฮะท่านครับ
นะ
ที่ดูแล้วเนี่ยสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระองค์ท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทหารการศึกษานะฮะอย่างเช่น
การศึกษาก็ได้
ในยุคนั้นก็ถือว่ามีโรงเรียนสามัญ
มี
แห่งแรกก็คือที่วัดมหันนะฮะแห่งแรกเมื่อปี 2427 นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็เป็นเกิดขึ้นนะฮะเกิดขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็ขยายวงออกไปขยายวงออกไปเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนคุณผู้ชมนะฮะนี่คือ พระอัจฉริยภาพนะฮะพระสายตาหรือพระเนตรของพระองค์ท่านนั้นกว้างไกลจริงๆการทหารการคมนาคมนะครับแล้วก็รวมทั้งสาธารณูปโภคต่างๆ
ใช่
อย่างเช่น
รถไฟไง
รถไฟ
รถไฟไปรษณีย์
ครับ
ประปาไฟฟ้า
ครับ เกิดในยุคนั้น
ในรัชกาลที่5ทั้งนั้น
โอ้ครับครับ
แล้วพระองค์ท่าน
ครับ
เนี่ยสิ่งพวกนี้นะคนไทยปัจจุบันนี้ควรที่จะพึงตระหนักให้แน่
ครับ อืม
ได้รับพระราชทานมาจากพระองค์ท่านทั้งนั้น
ครับ
ที่ดินรถไฟ
อืม
การสาธารณูปโภค
ครับ
ซึ่งก็มีพระราชดำรัสสั่งไว้แล้วว่า
ครับ
รัฐบาลมีหน้าที่ต้อง
ครับ
จัดให้ประชาชน
ครับความเจริญต่างๆนะฮะความเจริญต่างๆหรือถนนนะฮะ
เพื่อเป็นสาธารณูปโภคไง ถนนหนทางทุกอย่าง
โดยเฉพาะถนนราชดำเนิน นะครับ
ถนนเนี่ยนะ
ครับ
ราชดำเนินไม่ พี่จำไม่ได้แฮะ
นะฮะ ถนนสายแรกคือ
แต่เท่าที่รู้ว่าถนนเจริญกรุง
เจริญกรุงสายแรกนะฮะ
ที่พระองค์ท่าน
ครับทรงสร้าง
สร้างซะใหญ่โตเลยแล้วเดี๋ยวนี้เป็นไง
ครับ ครับก็ความเจริญมันเกิดขึ้นมากครับ
นิดเดียวเหลือแคบนิดเดียวบ่นกันทุกวัน ถูกไหมนี่คือ
<laughs> ครับผม
พระองค์ท่านมอง100 ปีข้างหน้านะ
ท่าน ท่านมองเผื่อไว้แล้ว
มองเผื่อไว้แล้ว
ครับผมทีนี้เรื่องในเรื่องของการทูตแหละฮะในเรื่องของการทูตมีการพัฒนาในหลายด้านเนี่ยนะฮะดูจากภาพนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะ ตึกต่างๆนะครับพระที่นั่งอนันตสมาคม
อืม
นะก็จะมีสถาปัตยกรรมที่ออกแนว ยุโรปนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้ก็เป็นรัฐสภาบ้านของบ้านเรานะฮะซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะวัดประจำรัชกาลของพระองค์ด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
วัดเบญจมาบพิตรนี่ก็สร้างอย่างสวยงามนะฮะสร้างอย่างสวยงามเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่พระองค์ท่านได้วางรากฐานนะครับให้กับ
อืม
ประเทศของพระองค์ท่านนะฮะและโดยเฉพาะประสบนิกรชาวไทยและเรื่องที่สำคัญฮะท่านทูตฮะโดยเฉพาะเป็นเรื่องที่พวกเรานั้นมีวันนี้ได้เนี่ยก็คือในเรื่องของการ ยกเลิกทาส
เลิกทาส
เรื่องนี้ท่านมองอย่างไรบ้างครับวิธีการแนวคิดของท่านในการวางแนวทางในการเลิกทาสซึ่งในยุคนั้นถือว่าไม่ง่าย
เลิกทาส ไม่ง่ายเลยนะแล้วต้องอาศัยความอดทน
ครับ ครับ
พระองค์ท่าน มี ทั้งอดทนอดออมอดกลั้นทุกอย่าง
ครับ อืม
เพื่อที่จะ ให้สภาวะของความเป็นทาสมันพ้นไปจากประเทศไทย
ครับ
แต่ทำยังไงถึงจะไม่ให้เสียเลือดเสียเนื้อ
อืม
ก็ต้อง อดทนอย่างเดียว
ครับ
นะ
ครับ
อดทนนี่คือไง
ครับ
อันนี้ขอ นอกเรื่องนิดนึง
ครับ
อดทนเนี่ย พระอาจารย์ชาท่านสอน
อ๋อฮะหลวงพ่อชา
หลวงพ่อชาท่านสอนว่าอด
ครับ
คือ ไม่ได้สิ่งที่อยากได้
อืม
ทน
ครับ
คือได้สิ่งที่ไม่อยากได้
อ๋อเดี๋ยวหลายคนเริ่มทบทวนแล้วมีอะไรที่ต้องทนอยู่อะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ต้อง
ครับ
อดทนนะต้องอดทนอย่างมาก
ครับ อืม ครับ
พระองค์ท่านใช้เวลาถึง10 ปี
อืม
ทำตามขั้นตอน
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย
ครับ
มันมีขั้นตอนทางนั้น
อืม
นะ
ครับ
แล้วท่านทำตามพระองค์ท่านทำตามขั้นตอนยังไง
ครับ
ขั้นตอนก็แบบเดียวกันกับคำสอนพระพุทธเจ้า
อืม
ศีลสมาธิปัญญา
ปัญญาค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ต้องไปทีละขั้น
ระดับฌานว่างั้นเถอะนะระดับฌานที่
ใช่ไหมค่อยๆไปทีละขั้นนะ
ครับผมครับผม
อันนี้ ก็ค่อยๆเลิกไปทีละขั้นทีละขั้นก็เลยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้ออาจจะมีบ้าง
ครับ อืม ครับ
อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆตามนิยายที่
อืม เพราะว่าก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทาสส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับเจ้าขุนมูลนายนะครับนะก็คือได้รับความสะดวกสบายจากการอยู่การกินแล้วอยู่มาวันหนึ่งอาจจะ
เขียนกัน
ความสะดวกสบายตรงนั้นอาจขาดหายไปนะครับก็อาจจะมี
หายไป
บ้างพอสมควร
มีคงมีบ้างอะนะแต่
นะฮะนะฮะแต่ของเราไม่รุนแรงเหมือนประเทศยุโรปนะครับอย่างประเทศยุโรปนั้นเสียเลือดเสียเนื้อ
ไม่มีที่อื่น
นะนี่ก็ถือว่าเป็น พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับที่พระองค์ท่าน ทรงมีแนวคิดแล้วก็มีพระวิริยะอุตสาหะต่างๆในการใช้วิธีได้อย่าง นุ่มนวล
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยนะ พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ครับ
ทั้งหลายอยู่กัน ก็ อย่าได้เพียงแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อืม
ของสมเด็จพระปิยมหาราชของเราเท่านั้น
ครับ
ควรที่จะประพฤติปฏิบัติตาม
ครับ
แนวทางของพระองค์ท่านด้วย
ครับอืม
ในการแก้ไขปัญหาทั้งหลาย
อ๋ออย่างเช่น
นะ เราตอนนี้ปัญหาทั้งหลายเนี่ยเราอย่าไปยกขึ้นมาดีกว่า
ครับ
มันค่อนข้างจะสับสน
ครับแต่ปัญหาน้ำท่วมนี่ก็ช่วยกันได้นะฮะ
เอาว่าอย่างเงี้ย ช่วยกันได้ไงค่อยๆไปแต่นี่ธรรมชาติ
<laughs> อย่างปัญหาน้ำท่วม ครับอืม
แม้เราจะสู้กับธรรมชาตินี่เหนื่อย
ครับอืม
นะเหนื่อยแต่ก็ขอแวะสักนิดนึงก็ได้
ครับ
น้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเผื่อว่า ยังคง หนองงูเห่าให้เป็นหนอง
ฮะ
ก็จะเป็นแก้มลิงตาม
อ๋อ
พระ ราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
องค์ปัจจุบันของเรา
ครับ
เมื่อเป็นแก้มลิงแล้วมันก็จบ
อ๋อ
น้ำก็จะไม่ท่วมกรุงเทพ
อืม
เพราะลงไปรวมอยู่ตรงนั้นแล้วก็
ครับ
ออกทะเลไปได้
ครับก็ปัญหาน้ำ
แต่นี่กลายเป็นสนามบินไปมันก็
ครับ
น้ำมันก็จะท่วมกรุงเทพเอา
อ๋อ
ขอโทษเถอะ
ครับ <laughs> แต่นั่นก็เป็นโครงการที่เกิดขึ้นแล้วนะครับนะฮะ
<laughs> ก็ ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปฮะแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นโครงการที่เป็นสนามบินที่อันดับหนึ่งของโลกด้วยนะฮะก็เป็นความภาคภูมิใจ
หมายถึงอะไรหมายถึงอันดับหนึ่ง
นะหมายถึงพื้นที่เยอะฮะ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
โอเคนะครับก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยได้ฟังเรื่องราวอย่างนี้นะครับแนวทางแนวคิดพระอัจฉริยภาพนะครับสายพระเนตรพระกรรณที่พระองค์ท่านได้วางรากฐานในการพัฒนาประเทศของพระองค์ท่านนะครับผมเชื่อว่าเป็นความภาคภูมิใจและโดยเฉพาะท่านทูตเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะฮะทั้งสองภาคส่วนนะครับที่ไปทำหน้าที่ โดยเฉพาะ ก่อนเข้ารายการเนี่ยท่านทูตได้พูดกับผมไว้นิดหนึ่งว่ารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับแล้วก็ซาบซึ้ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสรับสั่งกับท่านทูตเองนะฮะเป็นประโยคหนึ่งขออนุญาตอัญเชิญฮะ
อ้าวเดี๋ยว จะเล่าให้ฟัง
ครับ
นะคงพอมีเวลานะ
ครับกับเบรกนี้สักนิดหนึ่งฮะ
นิดหน่อย นะฮะ จะเบรกก่อนนะป่ะ
ครับจะเดี๋ยวเชิญเลยฮะเชิญได้เลยครับ
จะยาวทั้งนิดนะ
ครับ
คืออย่างนี้ ตอนที่ พี่เข้าเฝ้าเพื่อรับพระบรมราชโองการ
ครับ
หรือพระราชสารตราตั้ง
ครับ
ไปเป็นทูตประจำที่เซเนกัลแล้วก็อีกหลายประเทศในแอฟริกาตะวันตกเนี่ย
อืม ครับ
ตอนเข้าไปเนี่ย ก็เวลาเฝ้านี้ขอเล่าตรงนี้นิดหนึ่งเพราะคนส่วนใหญ่จะ
ครับเชิญฮะ
เข้าใจผิดนิดหน่อย
ครับ
คือเมื่อไปหมอบ กราบอยู่เบื้อง พระบาทท่านแล้วเนี่ยพระองค์ท่านประทับนั่งบนพระเก้าอี้นะ
ครับ ครับ
สิ่งแรกก็คือพระองค์ท่านก็จะเอา น้ำสัง
ครับ
ลด คือลดหัวให้เราละ
ครับ
แหมเย็นชื่นใจเกิน
ครับ
แล้วก็จะเจิมหน้าผาก
อ๋อฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะพระราชทานใบมะตูม
ใบมะตูม
ให้เราทัดหู
อืมครับครับ
ตรงนี้คนหลายคนไป
เข้าใจผิด
ดูแล้วไม่เข้าดูแล้วบางทีอาจจะไม่เข้าใจว่าพระองค์ท่านมาทัดให้เราที่จริงไม่ใช่นะ
ครับ อืม
พระองค์ท่านพระราชทานให้แล้วเราทัดหู
อ๋อฮะ
แล้วคนก็มีคำถามว่าทำไมต้องใช้ใบมะตูม
ครับอืม
ใบมะตูมเนี่ย
ครับแทนค่า
คืองี้ใบมะตูมเนี่ยถ้าเกิดดูให้ดีจะเป็นสามแฉก
ครับ
จะเป็นใบสามแฉก
อืม
คราวนี้พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ย
ครับ
ถือตาม ลัทธิ พราหมณ์หรืออะไรเนี่ยนะว่าเป็นพระนารายณ์อวตาร
อือฮึ อ๋อฮะ
อาวุธอย่างหนึ่งของพระนารายณ์ก็คือ
ใบ
ตรี
ตรีอ๋อตรีที่แปลว่า
เขามีตรีคทาจักรสัง
อืมครับ
พระนารายณ์สี่กรใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นตรีคืออย่างนี้
ครับ
ก็เหมือนกับว่าพระองค์ท่านพระราชทาน
อ๋อ
อาวุธให้เราไป
ทำหน้าที่
เสียบหัวเสียบหูไป
อ๋อ ครับอืม
คือให้ใช้หูสดับตรับฟัง
ครับ แล้วพระองค์ท่านทรงพระราชทาน
คราวนี้อย่างนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับ
พระองค์ท่านก็จะพูด ก็จะมีพระราชดำรัสกับเรา
ครับ
โดยเฉพาะเลยหมอบอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม ครับ
ท่านพูดเราได้ยินชัดเจนทุกคำพูด
ครับ
ในหลวงท่านก็บอกกับพี่
ครับ
ท่านตรัสเลยท่าน ตรัสบอกว่า ประชาชนเขาลำบากกว่าเรา
อืม
นะ
ครับ
ให้ไปช่วยดู
ครับ
หาทางว่า จะช่วยให้ประชาชนเขาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อย่างไร
ได้อย่างไร
อ๋อฮะ
นี่คือน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
องค์ปัจจุบันของเรา
ครับ
พระองค์ท่านไม่ได้ห่วงเฉพาะคนไทยนะ
ครับ
ท่านห่วงคนทั้งโลก
ครับอืม
นะ
ครับ
เราได้รับ พระราชดำรัสสั่งเช่นนี้
อืม
ก็ได้แต่หมอบกราบ
ครับ
น้ำตาไหลเลย
วันนั้น
เพราะ แหมไม่คือ เราต้องทำให้สำเร็จ
อืม
คิดอยู่อย่างเดียวต้องทำให้สำเร็จ
ครับ
ก็ไปเวลาไปเข้าเฝ้า ไปยื่น พระราชสารตราตั้ง
ครับเมื่อกี้มีภาพที่ ภาพที่เดี๋ยววนกลับไปภาพเมื่อสักครู่นะฮะ เป็นภาพที่ท่านเดินทางไปยื่นให้กับประธานาธิบดีเซเนกัล
ไปรูปแรกมีอยู่รูปหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ ครับผม
หลังจากยื่นพระราชสารที่เซเนกัลแล้วเนี่ยเดี๋ยวยื่นพระราชสารให้ประธานาธิบดีเซเนกัลแล้ว
ครับ
ก็ออกมาถ่ายรูปกัน
อืม
ก็ยืนจับมือกันนะแต่อีกรูปหนึ่งนั้น
ครับ ครับ
ตอนไปยื่นพระราชสาร อันนี้เป็นรูปที่เข้าคารวะประธานาธิบดีบราซิล
บราซิล
ตอนนั้นยังเป็น เลขานุการเอก
ครับ
เป็นคนที่สองอยู่
แล้วมีภาพอีกภาพหนึ่งน่าจะเป็นเซเนกัล นะฮะที่ใส่ชุด
ที่กำลังยื่นพระราชสารตราตั้งนั้นเป็นประธานาธิบดีเซราเลโอน
ครับ โอ้แล้วลักษณะ โอ้ภาพนี้
นี่รูปนี้
อันนี้ใช่ไหมฮะ
เซราเลโอนนะ
อ๋อแล้ว
ที่กำลังยื่นให้น่ะคือพระราชสารตราตั้ง
ลักษณะจากภาพเนี่ยฮะท่านครับท่านก็จะ ก้มคำนับครับผม
ต้อง ก้มเพราะว่าพระราชสารตราตั้ง
ครับ
เป็นของสูง
อืม
เราต้องแสดงความเคารพเต็มที่
นอบน้อม นอบครับผม
นะ
ครับ
แล้วเนี่ย ประธานาธิบดีเขา ก็ มีความสุข
ครับ
แล้วพอ หลังจากนั้นก็มานั่งคุยกัน
ครับ
นะ ส่วนใหญ่เมื่อพี่ก็จะเล่าให้ประธานาธิบดีเขาฟังว่า ก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาเนี่ย
อืม
พระเจ้าอยู่หัวของข้าพเจ้าเนี่ย
อืม
ท่านมีรับสั่งให้ข้าพเจ้าทำอย่างนี้ ว่าประชาชน
อืม ครับ
ท่านไม่ระบุประเทศนะท่าน
อ๋อจะพูดถึงประชาชนเป็นหลัก
ประชาชนในที่นี้ก็หมายถึงคนแอฟริกานั่นแหละ
ครับ
แล้วท่านก็บอกไปดูว่าให้เขาจะมี ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างไร
ครับผมอันนี้ที่ไหนฮะท่านครับ
อันนี้ประธานาธิบดีเซเนกัล
อ๋อฮะ
อันนี้หลังจากยื่นพระราชสารแล้ว
ยื่นแล้วนะฮะ
ก็ออกมาถ่ายรูปกัน
แล้วก็พูดคุย
ถ่ายรูป แล้วก็ นี่หลังจากพูดคุยแล้ว
ครับ
นะ พอ เราพูดให้ฟัง
ครับ
ประธานาธิบดีเขา ลุกขึ้นมานะ
ซาบซึ้ง อืม
ยื่นมือจับ
ครับ
บอก เขามีความประทับใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ครับ
ของท่านมาก
อ๋อครับ
ว่าพระองค์มี
สำนึก
พระเมตตาเหลือ
ครับผม
คือ ล้นเหลือน่ะ
ครับผม
มาจนถึงประชาชนประเทศเขานะ
อือฮึ ครับ
เขาดีใจนะเขาดีใจมากเลยแล้ว
ครับ วันนั้นเราก็รู้สึกปลาบปลื้มไปด้วย
โอ้โห
นะครับผม
อันนี
นะครับ
้เราพูด
ครับ
คือเรามีความรู้สึก ที่พระองค์ท่านรับสั่งสั้นๆแค่นี้
ครับ
แต่ แหมเยอะเหลือเกิน
มันกินใจแล้วก็ซาบซึ้ง
ทุกอย่าง
แล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติตามแนวทางนะครับ
เราต้องทำให้สำเร็จ
ครับผมฮะแหมท่านฮะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราคุยแล้วก็สนุกมากนะฮะใครที่สนใจแล้วก็ติดตามเรื่องราวของประวัติศาสตร์โดยเฉพาะในเรื่องของการ ทูตด้วยนะฮะวันนี้เรามีเอกอัครราชทูตท่านพจน์อินทุวงค์ครับที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทูตอย่างยาวนานเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับแล้วก็จะกลับมาในช่วงเบรกต่อไปครับสักครู่กลับมาครับ